วิธีแปลงทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนทำแบบนี้ เป็นแนวที่เคยออก Netsat ในปีแรกเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไง โจทย์ให้ทศนิยมซ้ำมาสองตัว เป็นตัวแรก ศูนย์จุดสาม ซ้ำ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสี่ ซ้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาลุยตัวแรกก่อน ก่อนนี้ เป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า และซ้ำตั้งแต่ สามถึงห้า ลวดเลยทันไหม วิธีการคือเขียนเลขหลังจุดมาก่อน เลขหลังจุดคือก้อนนี้ ที่เรียกว่า สามหนึ่งห้า น้องก็เขียน สามหนึ่งห้า มาก่อน แล้วก็เติมตัวส่วน อ่า เขียนแบบนี้แล้วเติมตัวส่วน เพราะว่าเราจะแปลงมันเป็นเศษส่วนไง แล้วหลักการถัดไปแบบนี้ ให้น้องมองจากขวาไปซ้าย มองจากขวาไปซ้าย คำถามคือ ตัวแรกซ้ำไหม ซ้ำ ถ้าซ้ำอะเขียนเลขเก้า ตัวที่สองซ้ำไหม ซ้ำ เพราะว่าถ้ามันเขียนจุดจุดหัวท้ายคือซ้ำลวด ถ้าซ้ำใส่เลขเก้า ตัวแรกไอ้เลขสามซ้ำไหม ซ้ำ ถ้าซ้ำใส่เลขเก้า จบ แต่ยังไม่มีช้อย เหมือนที่ช้อยเขามีการตัดเลข แล้วพี่ว่าถ้าดูจากช้อยเลขเลขสามแล้วกัน เอาเอาชัวร์ๆเลขสาม สามหนึ่งสาม อันนี้ไม่ได้ใส่ศูนย์เหลือหนึ่งสามห้าสิบห้า สามสามเก้า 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 และก็น่าจะต้องสามอีกหนึ่งรอบ สามสามเก้า เหลือหนึ่งสามห้าสิบห้า สามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง น้องจะตอบเป็นสามสิบห้าส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นเองช้อยที่มีโอกาสถูกก็จะเป็นหนึ่งกับสอง แต่ว่าสามกับสี่ผิดแน่ๆ เพราะว่าตัวแรกก็ผิดแล้ว ทีนี้มาดูก้อนที่สอง คือก้อนนี้ เป็น ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสี่ห้าสามหนึ่ง ซ้ำลวดตั้งแต่สี่ถึงหนึ่ง วิธีการก็คือเขียนเลขหลังจุดมาก่อน เลขหลังจุดก็คือก้อนนี้อันนี้คือเลขหลังจุดทศนิยมนะ มันก็จะเป็นเจ็ด เป็นเก้า เป็นสี่ เป็นห้า เป็นสาม เป็นหนึ่ง ทันเนาะ เราก็เขียนตัวส่วน แต่ว่าจะต้องส่วนยาวๆหน่อย ด้วยเหตุผลที่ว่าพอเราเขียนเลขหลังจุดแล้วเนี่ย มันดันมีเลขที่มันไม่ซ้ำ ซึ่งเลขที่ไม่ซ้ำคือใครนะ เจ็ดกับเก้า เราจะต้องลบเลขที่ไม่ซ้ำทิ้ง อ้าวพี่ข้างบนไม่เห็นลบเลย ก็เลขหลังจุดมันซ้ำหมด ก็เลยไม่ต้องลบ แต่แต่ข้างล่างที่เราลบเพราะว่ามันดันมีเลขที่ไม่ซ้ำให้ลบด้วยเลขที่ไม่ซ้ำด้วย ต่อนะ ทีนี้มองย้อนกลับเหมือนเดิมจากขวาไปซ้าย ถ้าน้องสังเกตสี่ตัวที่มันเจอก่อนอ่ะ มันซ้ำหมดเลย ถ้าซ้ำหมดเลยสี่ตัว ก็ใส่เก้าไปสี่ตัว มันก็จะเป็นเก้า เก้า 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 แล้วสองตัวนี้ยังไงนะ ไม่ซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำ เราจะใส่ศูนย์ มันจะกลายเป็นศูนย์ แล้วมันก็จะกลายเป็นศูนย์ ลักษณะนี้ ต่อนะ ทีนี้เป็นการคิดเลขแล้ว เออ เป็นการคิดเลขแล้วว่ามันน่าจะตรงกับช้อยไหน แต่พี่ว่าช้อยที่ไม่ใช่ก็คือน่าจะเป็นช้อยหนึ่ง ด้วยเหตุผลที่ว่าตัวส่วนอ่ะมันเก้าล้วน แต่ว่ามันต้องมีศูนย์นะที่ถูกอ่ะ แสดงว่าแนวโน้มอ่ะพี่ขอวงช้อยสองไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวไปตัดเลข มันเอาเจ็ด เอาเก้า สี่ ห้า สาม หนึ่งเนี่ย ไปลบกับเจ็ดสิบเก้า อันนี้สิบเอ็ด แป๊บหนึ่งนะ อันนี้สิบสอง อันนี้เหลือสี่ จะเป็นเจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ สี่ ห้า แล้วก็สอง จะเป็นตัวนี้ เจ็ด เก้า สี่ สี่ ห้า สอง แล้วก็ เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ ทีนี้พี่ขอค่อยๆไล่ตัดเลขแล้วกันนะว่าถ้าเป็นในห้องสอบอะน้องก็อาจจะตอบช้อยสองเลยก็ได้ แล้วก็จะจะได้ข้ามไปคิดข้ออื่นต่อ เอ่อ พี่ว่าเลขสองตัดได้ เพราะว่ามันไอหลักหน่วยมันเป็นเลขคู่อะเออ สอง สาม หก แป๊บหนึ่งนะ ขอพี่ขอค่อยๆตัดเลยนะ <laughs> สอง สาม หก เหลือหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด เหลือหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง สอง สี่ สอง สอง สี่ เหลือหนึ่ง สอง หก สิบสอง แล้วสองก็มาตัดด้านล่าง สอง สี่ แปด สอง เก้า สิบแปด เหลือหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด สอง เก้า สิบแปด เหลือหนึ่ง สอง ห้าสิบ แล้วก็ศูนย์ สองก็น่าจะได้อีกรอบ เพราะว่าหลักหน่วยยังเป็นเลขหกกับเลขยังเป็นเลขคู่อยู่เลยอะ สอง หนึ่ง สอง เหลือหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด เหลือหนึ่ง สอง แปด สิบหก เหลือหนึ่ง สอง หก สิบสอง สอง หนึ่ง แล้วก็สอง สาม หก แสดงว่าตัวเศษจะเป็นหนึ่ง เก้า แปด หก หนึ่ง สาม ตัวส่วนก็เหมือนเดิม สอง สอง เพราะว่าเราใช้สองตัดไง สอง สี่ แปด เหลือหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด เหลือสอง เก้า สิบแปด เหลือหนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง ห้าสิบ มันก็จะเป็น สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า นั่นเอง นี่คือคำตอบ หนึ่ง เก้า แปด หก หนึ่ง สาม ม สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เป๊ะ choice ที่สอง เรียบร้อย สำหรับใครที่ไม่อยากไปลองผิดลองถูกเอง และอยากจบ Netsat ใน ยี่สิบ วัน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต Netsat อัปเดตใหม่ ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเราสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่สองชวนเพื่อนสนิทอะตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีหนังสือ สอง เล่มที่ใช้เรียนในคอร์สอะมูลค่า สองร้อย บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign โดยพี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน